เดี๋ยวเราจะไปเนื้อหาถัดไปเลยนะครับ ก็คือการใช้งาน Application Google Drive นะครับ ในระบบโทรศัพท์นะครับ
Application ใช่ไหมของมือถือ
ใช่ครับ เดี๋ยวเราจะไปใช้งาน Application ซึ่งในวันนี้นะครับ ผมขออนุญาตยกตัวอย่างเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับ
ครับ
ที่อยู่ในจอนะครับเป็นโปรแกรม Samsung DeX นะครับสำหรับมือถือ Samsung แต่ว่า
อืม
หน้าตาของ Application ก็จะคล้ายคลึงกันเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นโปรแกรมที่ฉายโทรศัพท์ขึ้นจอเฉยๆนะครับ
เหมือน พี ซี มากเลยพิษ
ซึ่งพื้นฐานแล้ว Application Google Drive อาจจะแทบจะเหมือนกันเลยทุกยี่ห้อ
อืม
ทุกรุ่นทุกแบรนด์เลย อย่าง Android กับ iOS ก็ไม่ต่างกันเลยนะครับแทบไม่ต่างกันจริงๆอ่ะวิธีดาวน์โหลดนะครับ ไม่ยากเลย บางรุ่นอาจจะมาพร้อมแล้วเลยก็ได้ไม่ต้องไปดาวน์โหลดนะครับ
อืม เพราะมันจะเป็น service ของเครื่องใช่ไหมพีทที่เขามีพร้อมให้คุณใช้งานเลยแต่ว่าโทรศัพท์บางรุ่นก็ไม่มีให้
ใช่ ถูกต้องครับ ใช่ครับบาง
ต้องไปดาวน์โหลดเอง
บางรุ่นก็อาจจะต้องไปดาวน์โหลดเองนะครับ
อืมเพราะในเรื่องของสิทธิสัญญาอะไรต่างๆเนาะ
เนาะ
ของแบรนด์นั้นๆอืม
อ่า ครับ หากเครื่องไหนไม่มีนะครับ เราก็ไปดาวน์โหลดใน Google Play Store นะครับ
ครับ
อ่าการจะเข้า
ตอนนี้
Google Play Store ได้นะครับ เราต้องล็อกอิน Gmail ก่อนเสมอนะครับ อย่างโทรศัพท์สมัยเนี้ยเราเปิดเครื่องมา
อืม เขาถามหาละ
โทรศัพท์ เออโทรศัพท์เขาก็บังคับให้ล็อกอินด้วย Gmail เลย
ใช่
นะครับอ่าเรา search คำว่า Drive นะครับ D R I V E แล้วก็กดค้นหาครับ
อ่าขึ้นมาหน้าแรกเลยพีท
อ่าก็จะมี อันแรกเลยครับ
ใช่
Google Drive นะครับ อันนี้ผมดาวน์โหลดแล้วนะครับ ก็เลยเป็นคำว่าเปิด
อืม
แต่ว่าถ้าใครยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะครับ เขาก็จะเขียนว่าติดตั้ง
อืม
นะครับ
เราขอเสริมนิดนึงอ่าในส่วนนี้คือบางท่านอาจจะสับสนงงนะว่าเราทำบน พี ซี ชุดหรือเปล่าก็คือไม่ใช่นะ
ครับ
คืออยากให้ทุกท่านเข้าใจว่าในตัว share screen ที่เราแชร์อยู่เนี่ยมันเป็นส่วนของมือถือ
คือโทรศัพท์
โทรศัพท์
นะครับ
ใช่ใช่เพราะว่าทั้ง iOS หรือว่า Android ก็มีให้ดาวน์โหลดเหมือนกันทุก
ใช่ครับ เนาะ
ทุกเครื่องเหมือนกัน
ครับ ก็คือใครใช้ iPhone iPad นะครับ ก็ให้ไปดาวน์โหลดใน App Store นะครับ โดยการ search ว่า Drive
อืม
เหมือนกันเลยนะครับ
อ่าพีทมีคำถามในห้องแชท
สอบถาม Google Drive จำกัดการเก็บข้อมูลไหมคะ
อ๋อ
ขอบคุณคำถามนะครับจากสำนักประสานงาน
ครับ
ถ้าเป็นบัญชีทั่วไปจำกัดครับจำกัดที่ สิบห้ากิกะไบต์นะครับ
สิบห้า
แต่ถ้าเป็น Google Workspace นะครับ อันนี้จะสามารถใช้ได้เสมือนไม่จำกัดเลย
เสมือนไม่จำกัด
นะครับ
ก็ต้องติดต่อหน่วยงานหรือว่าสังกัดของท่านนะที่ที่ที่มี workspace ตรงนี้ให้ใช้งานเนาะเพราะของเราเองก็ก็มีให้ใช้
ถูกต้องครับ ใช่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวรายละเอียดการขอรับบริการเดี๋ยวเราจะแจ้งหลังการอบรมเสร็จนะครับ
ครับ ใช่ครับผม อ่าพี่ต่อเลย
อ่าเมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็กดเปิด กดเปิดได้
อืม
นะครับ
มาละ
อ่าหน้าตา หน้าตาก็คล้ายๆของเว็บ
เหมือนโทรศัพท์เลยอ่ะ
นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ
แบบแรกเนาะ
ซ้ายบนครับซ้ายบน
ครับ อืม
ซ้ายบนอ่าอันนี้คุ้นๆไหมครับจริง
อันเดียวกันเลยตั้งแต่เหมือนเหมือนของหน้าเว็บไซต์เลยอ่ะเมื่อเช้าเลยอ่ะ
เนาะ เหมือนของเว็บเลย ไม่ว่าจะเป็นล่าสุด
ใช่
ติดดาว
อืม
ออฟไลน์ถังขยะ
ออฟไลน์
ตั้งค่า
ตั้งค่า
ช่วยเหลือและ ความคิดเห็น
อืม
และก็พื้นที่ที่ใช้นะครับ
complain อืม ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวผมจะอธิบายใหม่ก็ได้นะครับเผื่อใครเพิ่งเข้ามาตอนบ่ายแล้วไม่ไม่ทันช่วงเช้าที่เรา
อ่า อธิบายในหมวดหมู่ต่างๆเนาะ
อธิบายเมนูต่างๆนะครับ ล่าสุดนะครับ ล่าสุดก็เหมือนเป็นไฟล์ที่เราเปิด
เปิดใช้งาน
ล่าสุด นะครับ เปิดใช้งานเปิดดูล่าสุด
ครับ อืม
นะครับ ที่ติดดาวที่ติดดาวคือเหมือนเป็นกด เหมือนเป็นไฟล์ลูกรักอะครับก็คือกดติดดาวเพื่อที่เราสามารถเข้าถึงได้ง่าย
ได้ง่ายที่สุด
ใช่ครับ
เป็นไฟล์ที่ favorite ก็คือไฟล์สำคัญมากๆของเราอะ
เออสมมุติ ใช่ครับ สมมุติเรามีหนึ่งร้อยไฟล์หนึ่งพันโฟลเดอร์เงี้ยเออถ้ามาหาในหน้าแรกเลยอาจจะ
<laughs> ไม่เจอแน่นอน ใช้เวลาใช้เวลา
อาจจะหายากมากนะครับ
ค่อนข้างใช้เวลา
เราก็สามารถติดดาวติดดาวไฟล์หรือโฟลเดอร์
อืม
เพื่อที่จะมาเข้าได้ง่ายๆตรงติดดาวเลย
อืมเดี๋ยวผมเบรกนิดนึงพี่มีคำถามเยอะคำถามเยอะมีในช่องแชทอีกแล้ว
นะครับ ครับ
อ่าอุปกรณ์หนึ่งเครื่องฮะมีมี My Drive ได้กี่บัญชี ต่อเครื่องโทรศัพท์เขาน่าจะหมายความว่าเขาน่าจะหมายความว่าอย่างนั้น
เอ่อ ขอบคุณคำถามนะครับ จากคุณ เอส พี บี ครับ เดี๋ยวรบกวนเพิ่มเติมนิดนึงครับว่าเป็น
ครับ
Google Drive for Desktop หรือว่าเป็น Application Google Drive ในโทรศัพท์นะครับ
อ่าอ่าอันนี้คำถามไม่ชัดเจนเนาะ
เดี๋ยวรบกวน ครับ เดี๋ยวรบกวนให้ข้อมูลเพิ่มเติมก่อนนะครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปต่อนะครับ
ส่วนของออฟไลน์
ออฟไลน์นะครับ ในมือถือนะครับ ก็คือเราสามารถเลือกว่า ต้องการให้ไฟล์เป็นออนไลน์หรือว่าออฟไลน์นะครับ
อืม
ถ้าเราเป็นไฟล์ออฟไลน์ เราไม่จำเป็นต้องมีอินเทอร์เน็ต เราก็สามารถเข้าถึงไฟล์
ต้อง อืม
นั้นได้นะครับ ถังขยะอ่าชื่อก็ว่าตรงๆเลยนะครับ
โอเค
ก็คือถังขยะเอาไว้จัดเก็บไฟล์ที่เราลบ
ลบ
ออกนะครับอ่า
แต่แต่มีแต่ด้วย ก็คือถังขยะเนี่ยเมื่อเราลบแบบปกติมันก็จะไปอยู่ในถังขยะตัวนี้ซึ่งเราจะต้องลบสองครั้ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครั้งแรกเป็นการลบเพื่อที่จะไม่ให้อยู่ในตรงแดชบอร์ดปกติ
ใช่ครับ
อ่าแล้วค่อยมาลบซ้ำอีกรอบหนึ่งอืม
ใช่ครับ เราจะสามารถเลือกได้ว่าเราจะลบทันทีเลย หรือจะปล่อยทิ้งไว้ในนั้นจน
อ่า
สามสิบ วัน
หมดอายุ
หมดอายุ
ลบให้เองเลย
นะครับ เนาะ
โอเค
สำหรับเดสก์ท็อปอ่าโอเคนะครับเดี๋ยวจบเรื่องโทรศัพท์เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูกันนะครับ
เดี๋ยวย้อนย้อนไปใหม่เนาะ อืมไล่ต่อไปหมวดตั้งค่า
อ่าตั้งค่านะครับ ตั้งค่าเรามาดูกันว่าจะแตกต่างจากเว็บหรือเปล่า
อืม
นะครับ พื้นที่เก็บข้อมูลก็ใช้ไป ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์
แสดงว่าเพิ่งสมัครมาใหม่เลยใช่ไหม
เค บี นะครับ ใช่เพิ่งได้มาเมื่อวานสดๆร้อนๆเลยครับผม สำรองข้อมูลและรีเซ็ต
อ่า
นะครับอ่าอ๋อ อันนี้จะเป็น โทรศัพท์ Android นะครับ เขาก็จะสามารถสำรองข้อมูล
backup ไฟล์
Backup ไฟล์ในโทรศัพท์ได้นะครับ ซึ่งถ้าเราใช้
อืม
Google Drive อยู่ เราก็สามารถ Backup ข้อมูลในโทรศัพท์ของเราอะครับ ใน Google Drive ได้
ใช่
นะครับ
ถัดมาครับ
การตั้งค่าการแจ้งเตือนนะครับ เมื่อมี กิจกรรมใดเกิดขึ้นใน Drive ของเรานะครับ
เพียบเลยพี่
เขาก็จะแจ้งเตือนเรานะครับ
เช่นมีการ
อย่างว่าดาวน์โหลดเสร็จแล้วไฟล์กำลังอัปโหลดอะไรแบบนี้นะครับ
อืม อืม
เนาะหรือเกิดความเคลื่อนไหวใน Drive เรา เขาก็จะเตือนเป็นแอปนะครับ
ใช่
ไม่ไม่ได้เตือนผ่านอีเมลหรืออะไรนะครับ ก็คือปกติโทรศัพท์เขาก็จะมีแจ้งเตือน
ครับ
เป็นเด้งเป็น pop-up
ของเขาผ่าน Application เนาะ
ขึ้นมาเป็นลูกโป่งอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้
แจ้งเตือนมีคนดาวน์โหลดไฟล์ของคุณมีคนมาแก้ไขไฟล์ลบไฟล์แล้วก็อื่น
ใช่ครับ ครับ ครับธีม ธีมก็คือเราสามารถเลือกธีมได้นะครับ ว่าจะเป็นสี สีเข้ม สีอ่อน
ๆอ่า
หรือค่าเริ่มต้นนะครับ อย่างค่าเริ่มต้นของผมเป็นเป็นโหมดขาว
สีขาวเนาะปกติเนาะ
นะครับ ล้าง cache cache ก็คือเหมือนเป็น ตัวอย่างภาพตัวอย่าง ภาพหน้าจอหน้าปกวิดีโออะไรแบบนี้นะครับซึ่ง
ที่เราเปิดค้างไว้
ใช่ครับ เขาก็จะสำรองข้อมูลไว้เพื่อที่ว่าเรามาดูครั้งหน้าเขาเขาจะแสดงผลได้เร็วขึ้น
ก็ อืม ถูกต้อง
นะครับ ไม่ต้องดาวน์โหลดใหม่ นะครับ ซึ่งค่าตรงนี้เขา มันก็จะเป็นเหมือนไฟล์ขยะ
ถูกต้อง
นะครับ ซึ่งเราสามารถไปล้างได้ทีหลัง
ไปล้างได้เพราะว่าถ้าเกิดเราปล่อยให้มันค้างไว้นานๆเนี่ยมันส่งผลให้โทรศัพท์เราช้ามากเลย
ใช่ครับ เนาะ
อืม
มันก็จะกินพื้นที่โทรศัพท์
ไปเรื่อยๆต้องไปนั่งไล่ลบ
นะครับ ครับผมขนาด cache ขนาด cache ก็กำหนดสูงสุด
สองร้อยเท่าไหร่นะ
เรากำหนดสูงสุดได้นะครับ ก็ สองร้อยห้าสิบ เมกะไบต์นะครับ
เนาะ
เมื่อเต็มแล้วเขาก็อาจจะลบหรือแจ้งเตือนเราอะไรแบบนี้นะครับ
ครับ อืม
ว่าให้ลบ
อ่ะสุดท้ายพิษ
โอนไฟล์ผ่าน Wi-Fi นะครับซึ่งตรงนี้เราสามารถเลือกได้ว่าอย่างเราจะอัพไฟล์ลง Google Drive ในมือถือ
อืม ครับ อ่ะ
เราเลือกได้ว่าจะอัปโหลดผ่าน Wi-Fi เท่านั้น หรือว่าเรามี Wi-Fi หรือเรามีอินเทอร์เน็ต ของเครือข่ายเรา
อืม
อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถ เลือกได้นะครับ อย่างใครอยากประหยัดอินเทอร์เน็ตก็ อยากใครอยากประหยัดค่าแพ็กเกจเน็ต
ก็ใช้ Wi-Fi ก็ได้
ส่วนตัวก็ใช้ Wi-Fi นะครับ
อืม
หรือใครไม่ซีเรียสก็ไม่ต้องติ๊ก
Data ส่วนตัวเลย
ใช่ต้องครับ เดี๋ยวเราย้อนกลับไป
เนาะ กลับไปก่อนเนาะ
สุดท้ายครับก็พื้นที่เก็บข้อมูล
เหมือนในตัวเว็บไซต์ตอนเช้าเลยอ่ะ
ครับ ใช่ครับ
ลองเข้าดูหน่อยสิพิษ
เขาก็จะมีเมนูคล้ายๆหน้าเว็บนะครับอ่ะก็คือ
อ๋อ แสดง คล้ายกันเลยคล้ายกันเลย
ก็จะบอก
ตอนนี้ของพี่สมัครมาใหม่เนี่ย
ครับ
ศูนย์ทุกอย่างไม่มีอะไรไม่มีอะไรนี่ไงต่อ
อ่ะ ต่อมาครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่แถบค้นหา
อืม
แถบค้นหาก็จะเหมือนเหมือนใน
ช่วงเช้า
ของเว็บเลยนะครับ
เออของเว็บเลย
แต่เขาจะไม่ advance เท่าของหน้าเว็บ
อืม
เราจะสามารถค้นหาได้เฉพาะชื่อไฟล์
อย่างเดียว
อย่างเดียวเท่านั้นไม่มีตัวกรองเหมือนของหน้าเว็บ
ถูกต้อง ไม่มี
นะครับ
ค่อนข้างมินิมอลหน่อย
ใช่นะครับ
แต่ในในที่นี้พีทไม่ได้อัปโหลดอะไรไว้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ได้มาสดๆร้อนๆเลย
ก็ถ้า search ตอนนี้ก็จะไม่ขึ้นอะไรทั้งนั้นเลย
ครับ อ่า ต่อมานะครับ ด้านล่างก็จะมีสองแถบนะครับ ก็คือแนะนำกับแจ้งเตือน
ครับ
แนะนำก็จะเหมือนเป็นคล้ายๆล่าสุดอะครับ ก็คือเราเราอัปโหลดไฟล์อะไรเข้ามา
อืม ครับ
เขาก็จะมาโผล่ที่หน้านี้
อืม
นะครับ
เป็นหน้าล่าสุด
ใช่
อ่า
หรือว่าอาจจะเป็นไฟล์ที่เราเปิดล่าสุดก็ได้นะครับ
อืม
มันจะเหมือนเป็น dashboard อ่าใช้คำว่าเป็น dashboard ก็ได้
แดชบอร์ดก็ได้ฟังเข้าใจง่ายดีอืม
นะครับที่มีเกี่ยวกับความเคลื่อนไหว
ครับ
ใน Drive ของเรา
อืม
นะครับ แจ้งเตือนก็เป็นแจ้งเตือนกิจกรรม
ครับ
นะครับ ที่อยู่ใน Google Drive ของเรา
อืมบอกทุกทุกอย่าง
อ่าถัดมาด้านขวานะครับ
อ่า
ด้านขวาอ่าเป็นทอทงวงกลม อันนี้ก็จะเป็นหน้าแสดงเกี่ยวกับ
ข้อมูลบัญชีของเรา
ใช่บัญชีครับ ซึ่งในโทรศัพท์
ครับ
นะครับ เราสามารถใช้งาน Google Drive ได้สูงสุด เราสามารถล็อกอินในโทรศัพท์หนึ่งเครื่องนี้เราสามารถล็อกอิน
อืม
Gmail ได้สูงสุด สิบ บัญชี
โอ้เยอะนะสิบบัญชีใช้กันไม่ไหวเลยอ่ะ
นะครับอ่า เนี่ยอย่างในโทรศัพท์ของผมก็จะล็อกอินตัวที่เป็น Google Workspace ไว้กับตัวเมลของผมไว้เนาะ
อ่า ปกติ เนาะ
ซึ่งถ้าเราก็สามารถสลับสลับกลับไปได้นะครับว่าเราต้องการใช้เมลไหน
ครับ อืม
นะครับ จะเหมือนหน้าเว็บเลยที่เราสามารถสลับไปใช้ Google Drive ของเมลอื่น
อืม
ได้นะครับ
อย่างคล้ายคลึงกันเลย
เนาะ ใช่นะครับอ่าลงมาด้านล่างนะครับ
โอ้ อืม
ด้วยความว่าเมลนี้เป็น Workspace เนาะก็จะมีลำดับความสำคัญนะครับอ่าแล้วก็จะมีพื้นที่ทำงานหรือก็คือ
อืม อืม
Workspace นั่นเองนะครับ
ใช่
อ่า Workspace ก็คือเราจะสามารถสร้างสมมุติเราทำเป็นโปรเจกต์โปรเจกต์ใดโปรเจกต์หนึ่ง
อ่า อย่างเช่นโปรเจกต์ที่เราทำอยู่ตอนเนี้ยอบรมการใช้งาน
ใช่
Google Drive
ครับเราก็สามารถสร้างเหมือนเป็นโฟลเดอร์ได้แล้วเราสามารถ
ทำงานร่วมกัน
รวบรวมงาน ใช่ครับรวบรวมงานที่เกี่ยวกับงานเนี้ยในนี้ได้
อืม
นะครับ
ก็คือเราสามารถทำงานร่วมกันได้
ต้อง
ผ่านตัวไอตัวหมวดหมู่ตรงนี้เลย
ครับอ่ารายการที่แชร์รายการที่แชร์คือ
คุณคุณไหมคุณคุณไหมเหมือนตอนเช้า
ใช่ครับ
ใช่เลย
รายการที่แชร์ก็คือเหมือนรายการที่คนอื่นเขาแชร์ผมมานะครับ
อืม
ไฟล์ ไฟล์ก็คือหน้าโฟลเดอร์
ครับ
ของเรานะครับ หรือเป็นหน้าหลักที่รวบรวมไฟล์ทั้งหมด
อืม
ของ Google Drive ของแต่ละท่านนะครับ ไดรฟ์ที่แชร์ก็คือไดรฟ์ที่ผมแชร์ให้คนอื่น
อืม
นะครับ ก็คือหลักการก็คือจะเหมือนของหน้าเว็บเลย
เพียงแต่อาจจะมีลดทอนเนื้อหาหรือแบบฟังก์ชันบางส่วนออกไป
ใช่ครับ
ให้มีความ
ให้มีความขนาดเล็กลงเพื่อให้เหมาะแก่การใช้กับอุปกรณ์พกพา
เรียบง่ายขึ้น อืม ใช่ใช่เพราะยังไงเพราะว่าอ่าหลักๆแล้วอ่ะทาง
เนาะ
Google เองเขาต้องการให้ใช้ของระบบของเขาเนี่ยผ่านเว็บไซต์โดยตรง
ครับ
มากกว่าเพราะว่าฟังก์ชันมันครบกว่าเนาะ
ครับผม
ประมาณนั้น
อ่าพูดมาตั้งนานนะครับ ไม่บอกสักทีว่าปุ่มอัปโหลดอยู่ไหนนะครับ
กำลังจะถามมาดีเลย
อ่า ปุ่มอัปโหลดนะครับ จะเป็นเครื่องหมายบวก
โอ้โห
นะครับ อยู่มุมขวาล่างของโทรศัพท์นะครับ
อืมหายากนะพีท
อ่า
หายากเหมือนกันนะ
แล้วก็กดเข้าไป อ่า เขาก็จะเหมือนในเวอร์ชั่นของเว็บเลยนะครับ
ครับ
ก็จะมีอัปโหลดโฟลเดอร์ อัปโหลด สแกน
อืม
สแกนก็เหมือนจะเป็น
ตัวกรองอีกขั้นหนึ่งนะครับใช่
อ่าไม่ใช่ครับ เป็นถ่ายรูป
ถูกไหม อ๋อสแกนอ๋อคนละแบบคนละแบบกันเอาผมขอโทษ
แบบ อัปโหลดรูปได้เลย ครับ
อืม
อ่า เหมือนเหมือนจะอัพรูปลง Facebook อะครับ ที่เราสามารถเลือกได้เลยว่าอ่ะเราจะถ่ายเดี๋ยวนั้นเลย
อืม ครับ
หรือเราจะอัพรูปที่เราถ่ายมาแล้วก็ได้
อืม
นะครับ อ่า แล้วก็มี Google เอกสาร Google Sheet Google Slide นะครับ
อืม
ซึ่งถ้าจะใช้งานในส่วนตรงนี้เพิ่มนะต้องไปดาวน์โหลดแอปของเขาเพิ่มนะครับซึ่ง
เพิ่มเติมอีกเนาะ
ซึ่งผมไม่ได้ใช้งานอยู่แล้วก็เลยไม่ได้ดาวน์โหลดไว้นะครับ
ไม่ได้โหลดไว้ทั้งในตัวไอตัวสไลด์ของเขาด้วยใช่ไหม
ใช่ครับดาวน์โหลด
ส่ง Excel เห็นไหม Google อะไรนะครับ
อ่า
Google Sheet หรือเปล่าครับ
ครับ
ก็ต้องไปดาวน์โหลดเพิ่มเติมเอาอีกรอบนึง
เนาะ ครับ อ่า สร้างใหม่โฟลเดอร์ เขาก็จะสร้างเขาก็จะสร้างโฟลเดอร์เปล่าๆขึ้นมาหนึ่งโฟลเดอร์นะครับ
ครับอ่าลองสร้างดูผิด
ผมจะสร้างว่า Google Google Drive นะครับ
อืมแล้วก็กด create สร้างขึ้นมาเลย
แล้วก็กดสร้าง อ่า ก็จะมีขึ้นโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ
ครับ
ก็จะเป็นโฟลเดอร์เปล่าๆเลย ไม่มีอะไรเลย
แบบนี้เลยเนาะ
ต่อมาครับอ่า
ต่อมาเป็น
เดี๋ยวเรามาลองอัปโหลดไฟล์กันดูนะครับ เขาก็จะมาที่ File Manager ของ
โทรศัพท์
โทรศัพท์ของแต่ละคนนะครับ ซึ่งเขาก็จะไม่เหมือนกัน
อืม
เนาะ แล้วแต่ยี่ห้อว่าเขาออกแบบ
แล้วแต่ยี่ห้อ
Application โฟลเดอร์
ยังไงบ้างแต่แต่โดยโดยโทรศัพท์ซัมซุงเนี่ยถือว่าออกแบบมาค่อนข้างดี
จัดเก็บไฟล์มายังไง ใช่ครับ
แล้วก็มันมันสะดวกสบายในการใช้งานไม่ต้องมานั่งค้นหาเยอะ
ครับ เนาะ
อืม
อย่างถ้าเป็น iOS เขาก็จะไปที่แอปโฟลเดอร์หรือ Finder ของเขานะครับ
โฟลเดอร์ก่อน ใช่
ซึ่งหลักการก็ไม่ได้แตกต่างกัน
อืม
นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองอัพอัพรูปที่ผมอ่าก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ว่าเรากำลังอัปโหลดนะครับ
อืม
อ่าก็เสร็จแล้วนะครับ
ขึ้นมาละ การใช้งานของมันนี่ครอบคลุมจริง
ไม่ยากเลยนะครับ
ไม่ยากครอบคลุมจริง
อ่า ถ้าเราต้องการดูรายละเอียดของไฟล์หรือโฟลเดอร์นั้นๆนะครับให้เรามาที่จุดสามจุดตรงนี้นะครับ
ๆครับ อ่า ลองกดดู
อ่าก็จะมีเมนูขึ้นมานะครับ
อืมเหมือน พี ซี เลยอ่ะ
เหมือน พี ซี เลยครับอ่าเป็นแชร์ แชร์นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันทีละทีละอย่างเลย
อืม
แชร์นะครับก็คือเราสามารถ เพิ่ม ก็คือแชร์นี้ก็คือเป็นวิธีการเพิ่มอีเมล
ครับ
ของคนที่เราต้องการแชร์ให้นะครับ
อืม
เนาะ อ่านี่ นะครับ
คล้ายๆกันเลยอ่ะ
ใช่ครับคล้ายกันเลย ต่อมาครับจัดการผู้คนและลิงก์
อืม
นะครับก็คืออันนี้ก็จะมีแค่เพราะ จะมีผมเป็นเจ้าของคนเดียวเพราะว่าผมยังไม่ได้ add
ยังไม่ได้ add ใครมาเลย
add ใครเข้ามานะครับ
ที่บอกบัญชีเมื่อวาน
หรือถ้าเรา อันนี้เป็น workspace นะครับหรือถ้าเรามันจะเหมือนเว็บไซต์เลย
ครับ อืม
นะครับก็คือ ลิงก์อาจจะแชร์ได้เฉพาะมูลคนที่อยู่ในองค์กรเดียวกัน
อืม
ถ้าเราต้องการแชร์ให้ทุกคนเข้าไปที่เปลี่ยน
แชร์ไปที่บุคคลที่สาม
อันนี้เหมือนเหมือนหน้าเว็บเลยนะครับใช้คำเดียวกันเลย
ใช่
ครับ อ่าก็จะเป็นมูลนิธิธรรมิกชนแล้วก็
เข้าไปอีกรอบ
จะมีจำกัด องค์กรทุกคนที่มีลิงก์
เราก็ใช้ทุกคนที่มีลิงก์
เหมือนเว็บไซต์เลย
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นตั้งค่าสิทธิ์นะครับ
ในการเข้าถึง
นี่เหมือนหน้าเว็บเลยมีสิทธิ์อ่านแสดงความคิดเห็น
แล้วก็เป็นคน editor แก้ไข
Editor นะครับ
อ่ะมีคำสั่งอะไรต่อที่
ต่อมาอาติดดาวครับ
ง่ายมากติดดาว
ติดดาวแล้วก็
ไฟล์สำคัญที่ต้องการ
ใช่แล้วก็ทำให้ออฟไลน์ได้
อืม
นะครับก็คือถ้าทำออฟไลน์ปุ๊บไม่ต้องมีอินเทอร์เน็ตก็
เข้าถึงไฟล์ได้เลย
เข้าถึงไฟล์นี้ได้ คัดลอกลิงก์นะครับถ้าเราไม่ได้ไปตั้งค่า ถ้าเราไม่ได้ไปตั้งค่าก่อน
อืม
ค่าเริ่มต้นของมันก็คือ แชร์ให้เฉพาะในองค์กร
เท่านั้น
นั้นๆเท่านั้นนะครับ
ถูกต้อง
ถ้ามากดคัดลอกลิงก์เลยโดยที่ไม่ไปตั้งค่าก่อนก็จะแชร์ได้เฉพาะในองค์กรนั้นๆนะครับ
อืม บุคคลที่สามก็จะไม่สามารถดาวน์โหลดได้เนาะ
ใช่ครับอ่าทำสำเนาทำสำเนาก็คือการ copy
ถูกต้อง
นะครับ อ่าพอเรากดปุ๊บเราก็เลือกว่าเราจะไปเก็บไว้ที่ไหน
ใช่จะเก็บไว้ในไดรฟ์ของเราเหมือนเดิมเลยไหมสำเนาเพิ่มเติมหรือจะไปเก็บในไดรฟ์ที่แชร์กับเพื่อนอีกรอบนึง
นะครับ ครับ
อืม
แล้วก็ส่งสำเนาส่งสำเนาก็คือ save as copy
อืมหลักการเดียวกัน
นะครับให้คนอื่น
หลักการเดียวกัน
เปิดด้วยเปิดด้วยก็คือเหมือนเป็นการดาวน์โหลดไปในตัวนะครับ เนาะ
เป็นอ่าสมมติว่าเรามีไฟล์วิดีโอหรือไฟล์ภาพด้วยกันเนาะอย่างอย่างหนึ่งไฟล์เราก็บังคับให้เขาสามารถเปิดใช้งานผ่าน
ครับ
Application บนมือถือได้อีกรอบหนึ่ง
ใช่ครับ
อืม ถ้าอย่างเปิดภาพก็จะเป็นอย่างนี้
ครับ
คือมันก็ต้องดูด้วยดูด้วยว่ามือถือเราอ่ะลงแอปเล่นวิดีโอตัวไหนหรือว่า
ครับ
ตัวที่ทำการแสดงผลของภาพอะตัวไหนเช่นกัน
ครับ
อืมก็จะต่างรุ่นอะเนาะ
ใช่ครับ
ซัมซุงทำมาค่อนข้างครบอันนี้ต้องยอมเขาจริง
อ่า โอเคครับ อ่า
ๆอ่ะพี่เรามือถือ
พื้นฐานพื้นถือก็มีเท่านี้ครับ อ่าแล้วผมมีมีเคล็ดลับนิดหน่อยนะครับ
อ่ะเคล็ดลับหนึ่งอยากรู้ด้วย
อ่าอย่างตอนงานอ่าสมมุติก็คือถ้าเราได้รับลิงก์
อืม
ได้รับลิงก์มาจากอ่าใครใครก็ได้นะครับ
บุคคลที่สาม
ใช่ครับแล้วในอย่างใน Android อะครับถ้าเราเข้าลิงก์
ครับ
Google Drive มาตรงๆอะครับ
อืม
เขาจะไม่ไม่เด้งมาที่แอปจริงงงไหมครับ
ไม่งงไม่งงไม่งงถ้าเราเข้าลิงก์มาตรงๆมันจะไม่เด้งมาที่แอปอันนี้เข้าใจ
อ่า ใช่ครับ ต่อให้เราแชร์เป็นแบบ Editor ก็ช่าง
อืม
เขาจะไม่มีสิทธิ์อัพไฟล์เพิ่มเลย
ไม่มีเลย
นะครับ ซึ่งทำให้เป็นปัญหาว่าสมมุติ อ่า ผมผมแชร์ลิงก์โฟลเดอร์ให้จิ้งว่าอ่าจิ้งจิ้งอัพรูปโทรศัพท์จิ้งอัพรูปที่ถ่ายวันนั้นให้หน่อย
อืม เออ
แล้วจิ้งเข้าไปในโฟลเดอร์ผลปรากฏว่าไม่มีปุ่มอัปโหลด
อืม อืม
อ่ะ เดี๋ยวผมทำให้ดูเพื่อจะได้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ
อ่าลองดูลองดู บางคนงงปุ่มหาย
ใช่
อ่ะเมื่อกี้พี่ copy ลิงก์ไปแล้วเนาะลองเข้าดู
ครับ สมมุติว่าผมได้ลิงก์มา เอ้ย อ๋อ ขออภัยครับ ต้องเป็นลิงก์ที่เป็นโฟลเดอร์ ขออภัยครับ เอาใหม่เอาใหม่
อ่ะเดี๋ยวลองให้เขาไปแก้ไขใหม่รอบหนึ่ง
อ่า
ระหว่างนี้มีคำถามยังไงส่งมาในช่องแชทซูมได้เลยนะครับ
ย้ำนะครับว่าเห็นเป็นแนวนอนนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นโทรศัพท์มือถือ
อืม มือถือ มือถือ
นะครับ ไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่แท็บเล็ตไม่ใช่อ่ายังไงดีไม่ใช่ พี ซี อ่ะเออ
อ่า ไม่ใช่เวอร์ชันเดียวกับ พี ซีนะครับ
ใช่ใช่เป็นเวอร์ชันมือถือล้วนๆเลย
อ่าเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งผมแชร์เป็นแบบ
ไม่แสดงรายการ
Editor แล้ว แต่ว่า
อืม ทำไมไม่ขึ้น
ทำไมไม่มีอะไรเลยไม่มีปุ่มอัปโหลด
เออ
ไม่มีอะไรเลย
มันไฟล์หายอ่ะ
ไฟล์ไฟล์ไม่หายครับ เพราะว่าผมไม่ได้อัพอ่าอ่าอ่า
<laughs> เหมือนเหมือนหายเหมือนหาย
ครับ อ่า ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ผมแนะนำเลย ให้ท่านนะครับ เปิด อย่าง ผมค่อนข้างมั่นใจว่าโทรศัพท์ทุกรุ่นเขาสามารถเปิดเป็นเวอร์ชัน
มีโครม
เดสก์ท็อป
อืม
ได้อยู่แล้วนะครับ
แบบนี้
อ่ะลงชื่อเข้าใช้ ลองลงชื่อเข้าใช้ดูนะครับ อ่านี่นะครับผมก็จะสามารถ กด
ใช้งาน
ใหม่ได้นะครับซึ่งถ้าเป็นแชร์แบบอ่าอ่าน
อืม อ่านอย่างเดียว
มีสิทธิ์อ่านจะไม่มีปุ่มนี้ขึ้นนะครับ จะเป็นสีเทา
อืม
นะครับ อ่าอันนี้ก็คือไว้ใช้ในกรณีที่ว่า
อืม
สมมติอย่างแบบคนถ่ายกิจกรรมเด็กอะไรแบบนี้เนาะแล้วเขา
ครับ อืม
อยากอัปโหลดลงใน สมมติแบบอ่ะจิ้งถ่ายกิจกรรมในเบญญาลัยเนาะ
อืม
แล้วผม ส่งลิงก์โฟลเดอร์ให้จิ้งว่าอาจิ้งรบกวนเอารูปที่จิ้งถ่าย
ครับ ลงให้หน่อย
ลงให้หน่อย แล้วเพื่อลดกระบวนการที่ว่าจิ้งจะได้ไม่ต้องไปต่อสาย ยู เอส บี กับคอมพิวเตอร์เพื่อลากรูปลงอะไรแบบนี้จิ้งก็สามารถอัปโหลด
อืม อืม
ภาพนะครับเข้า
อืม
ลิงก์โฟลเดอร์ที่ผมส่งให้ได้เลย
อืม
นะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นเทคนิค นะครับ
ลดขั้นตอนเนาะในการทำงานเป็นเทคนิคเป็นทริคเล็กๆน้อยๆ
ใช่ครับ เนาะ
เนาะ
โอเคครับ เดี๋ยวอ่ะเวอร์ชันมือถือก็จบแล้วนะครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ